และการตรวจบ้านของเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตรวจระบบน้ำระบบไฟค่ะ จนถึงความสะอาดความเรียบร้อย ตั้งแต่การตรวจกระเบื้องที่ได้มาตรฐานเรื่องการปูค่ะ เราจะมีการตรวจเช็คโดยการเคาะกระเบื้องค่ะ ก็คือ test เรื่องการปูค่ะ เราตรวจเพื่อเช็คว่าการปูของเราเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าค่ะ ปูแน่นปูเต็มแผ่นเนี้ยค่ะ เวลาเคาะอะค่ะ เสียงก็จะออกมาแบบว่าไม่กวงค่ะ จะรู้สึกว่าแน่นและได้มาตรฐานค่ะ การ test ฉีดน้ำใส่กระจกนะคะ ก็คือเป็นการตรวจการซีลการซีลของกระจกค่ะ ก็คือการ test ว่าถ้าเกิดมีการฝนตกจริงๆอะเวลาฝนตกมันจะแรงมาก เราก็เลย test ด้วยการใช้น้ำแรงดันที่มาจากปั๊ม เพราะว่ามันจะเปรียบเสมือนกับฝนจริงๆ ถ้าเกิดเรา test ฉีดแล้วมันไม่รั่วไม่ซึมก็เท่ากับว่าการทำงานในด้านการซีลกระจกของเราได้มาตรฐานค่ะ การ test ระบบไฟของเรานะคะ ก็จะมีการ test เกี่ยวกับเรื่องสายไฟที่เข้าตู้ wire mark หน้าตู้ค่ะ และยังมีการเปิดปิดสวิตช์เพื่อเช็คระบบไฟในแต่ละชั้นด้วยค่ะ ว่าเข้าตู้คอน sumer ได้ถูกต้อง แล้วก็ตัวปลั๊กเต้าเสียบการเข้าสายของปลั๊กน่ะถูกต้องหรือเปล่าค่ะ แล้วก็โครงการของเรามีในส่วนของการเช็คระบบไฟลอยท่อ